Saygıdeğer cemaatin müsaadesiyle birisi desem daha güzel olur.
Gözüm üstte.
Ha, birisi diye.
Tezeliyim adam, İzmir'de pamuk, aşıkta söz çok olur.
Bura Anadolu tarih yaylası, çok canlar geçmiştir İpek yolundan. Bir yana bakınca Türk'ün eseri, Hakanlar geçmiştir İpek yolundan. Her yana bakınca Türklük eseri, Hakanlar geçmiştir İpek yolundan.
อาซิกร้องเพลงตามคำขอ เราขอเพลงไปและเขาก็แต่งเพลงเกี่ยวกับเส้นทางสายไหมให้เราสดๆตามคำขอ
Orta Asya'dan bu yana kadar
เอเชียที่แสนไกลคือบ้านของเรา
atalar geçmiş
บรรพบุรุษของเราขี่ม้ามาตามเส้นทางสายไหม
İpek yolundan.
ญี่ปุ่นคือบ้านที่แสนไกลของ NHK
Japonya'da şirket NHK,
ผู้ปรารถนาจะเห็นเส้นทางสายไหม
onların arzusu İpek yolundan.
ยั่งยืนต่อไป
Japonya'da şirket NHK,
โชบานโอยุลชื่อของนักร้องแปลว่าลูกคนเลี้ยงสัตว์ เขาเป็นนักร้องเร่ร่อนที่ดังที่สุดในตุรกี
Bu anda Çobanoğlu'yla Reyhan'ı bir atıştıralım, biraz da biz onları seyredelim.
เพลงยังดำเนินต่อไป
Bir atım var alapaçada,
ม้าของเขาเป็นหนูหริ่ง
becer vermez
มันไม่มีบ้านที่จะอาศัยในคืนนั้น มันวิ่งเร็วมากจนเราวิ่งตามไม่ทัน แม่ราชายอดรัก ม้าของเขาเป็นหนูหริ่ง แต่มันเป็นม้าของนายใช่ไหมโอกุลมุสตาฟา ปัจจุบันจำนวนนักร้องเร่ร่อนซึ่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางสายไหมในครั้งกระโน้นและตระเวนร้องเพลงด้วยความภูมิใจในเผ่าของพวกเขามีจำนวนลดลงเรื่อยๆจากพัฒนาการด้านวิทยุหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ ปัจจุบันนักร้องเร่ร่อนยังมีอยู่ทั่วไปนอกเขตตะวันออกของตุรกี
Eden de hayata teper. Bu yerden de huya teper. Hey hey hey. Kör oğlumuz suya teper. Anam kim, paşam kim, nigar kim, gözüm kim, kanım kim, canım kim, kim kim? Siroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Siroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
ชาวตุรกีอพยพจากเอเชียกลางมาอยู่ณที่ที่อยู่ในปัจจุบัน ทั้งหมดใช้เวลาเกือบ 1,000 ปี จุดมุ่งหมายที่เรามาที่นี่ก็เพื่อการยืนยันความเกี่ยวพันระหว่างชาวตุรกีในปัจจุบัน กับชนเผ่าที่เราได้พบบนเส้นทางสายไหมและเอเชียกลาง ในช่วง3 เดือนของการเดินทางของเรา เราพยายามพบปะกับผู้คนให้มากที่สุด เราเห็นคนหาปลากลุ่มหนึ่งกำลังลากอวนอยู่ใกล้ๆเมืองแทรบซอนซึ่งอยู่ริมทะเลดำ
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nasılsınız? 取れますか？
เด็กหนุ่มอายุระหว่าง 15-26 ได้รับจ้างให้ลากอวนวันละ6 ครั้งตามวิธีการจับปลาที่ทำกันมาแต่ดั้งเดิม บางครั้งก็มีปลากระเบนและปลาฉลามติดอวนขึ้นมา ปลาที่มีราคาแพงจะติดมาด้วยจำนวนไม่น้อยในการจับแต่ละครั้ง ปลาเหล่านี้เพียงพอสำหรับเลี้ยงชีวิตครอบครัวของคนหาปลาไปวันๆ แม้ว่าทะเลดำจะมีปลาอุดมสมบูรณ์ แต่คนที่นี่ก็ไม่เคยคิดจะจับด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย การที่บรรพบุรุษของพวกเขาเคยเป็นชนเผ่าเร่ร่อน อาจจะสอนให้พวกเขารู้จักการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงก็เป็นได้ นายจ้างที่ให้จับปลาเชิญพวกเราไปรับประทานอาหารค่ำในวันนั้น ภาษิตโบราณของตุรกีกล่าวว่าการเอื้อเฟื้อต่อแขกผู้มาเยือนเป็นสิ่งที่ประมาณค่ามิได้ ชาวตุรกีมีประเพณีที่จะต้องต้อนรับแขกที่มาจากแดนไกลมาตั้งแต่พวกเขายังเป็นชนเผ่าเร่ร่อน คนทำกับข้าวเป็นชายล้วน พวกเขาขอดเกล็ด และชำแหละปลาได้อย่างเรียบร้อย มีการติดเตาและเตรียมทำอาหารกลางวันเลี้ยงพวกเรา เราไม่สามารถยืนดูเฉยๆอยู่ได้ในขณะที่ชาวประมงเตรียมทำอาหาร ดังนั้นเราจึงเสนอให้ข้าวและขนมที่เราเตรียมมาเพื่อเวลาคิดถึงอาหารญี่ปุ่น
Baba sırttan kesirik var da.
นี่คือฉากของมิตรภาพระหว่างเพื่อนที่อยู่คนละประเทศ อาหารจานนี้ปรุงจากปลาที่เพิ่งจับขึ้นมาใหม่ๆผัดด้วยเนยพร้อมกับมะเขือยาวพริกหวาน และมะเขือเทศ อาจจะดูว่ามีไขมันมากไปหน่อย แต่อร่อยอย่างคาดไม่ถึง และไม่เลี่ยนอย่างที่คิดครับ
Gidebiliyor musunuz epey? Açılabiliyor musunuz? Ya şöyle bir balığıyla görüşün, tanışın, ne oluyor böyle ya?
ข้าวญี่ปุ่นก็ได้รับความนิยมเช่นกัน ดูเหมือนพวกเขาจะเคยชิมขนมญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในชีวิต ถ้าจะพูดว่านี่เป็นครั้งแรกที่ชาวตุรกีจะได้สัมผัสวัฒนธรรมญี่ปุ่น ก็คงไม่ผิดครับ
Yok canım, kılçığın faydası vardır insan vücuduna.
มีอาณานิคมกรีกหลายแห่งตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลดำซึ่งอยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แทรบซอนเป็นเมืองในอาณาจักรโรมันมีชื่อเดิมว่าเทรบิซอน แม้ว่าผิวจะคล้ำเพราะแดดแต่ผิวของชาวประมงที่นี่คล้ายผิวของชาวยุโรปมาก เพื่อพวกเขาได้รู้จักบรรพบุรุษของพวกเขา เราจึงให้เขาดูสารคดีจีนเรื่องเส้นทางสายไหม คำว่าทาริม หมายถึงทะเลทรายทาคลามาคารทั้งหมด มาจากคำในภาษาอุยกูร์ว่าทาริมักซึ่งแปลว่าคราดไถ ชื่อก็บอกอย่างชัดเจนแล้วว่าในยุคโน้นพวกอุยกูร์ทำการเพาะปลูกอยู่ในแถบที่ราบลุ่มทาริม บรรพบุรุษของพวกอุยกูร์เป็นชนเผ่าเร่ร่อนตุรกี ซึ่งเคยปกครองดินแดนในที่ราบสูงมองโกเลีย พวกอุยกูร์มีหน้าตาหลายแบบ บางคนหน้าตาเหมือนพวกฮั่น บางคนมีตาสีฟ้าและรูปร่างคล้ายชาวยุโรป มีความหลากหลายในเชื้อชาติมาก พวกอุยกูร์รับวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกเข้ามาทางเส้นทางสายไหม และค่อยๆสร้างวัฒนธรรมของตนเองขึ้นมา
今のテレビの番組で、ウイグルの人たちの生活を見てですね、
เราได้สัมภาษณ์ชาวประมงบางคนและถามเขาว่ามีสิ่งใดบ้างในการดำเนินชีวิตของพวกอุยกูร์ที่พวกเขาคิดว่าเหมือนกับพวกตุรกี
どういうところが一番自分たちとね、トルコの人たちとよく似てると思いますか？
คำตอบก็คือ ประเพณีของพวกเขาคล้ายกับของเรามาก ทั้งวิธีการเพาะปลูกและวิธีทำขนมปังก็เหมือนกับของเรา วิธีละเลงมูลอูฐวิธีปรุงอาหาร ทุกอย่างเหมือนกับเรามาก
Adet ve gelenekler çoğunlukla yine aynı. Eğlenceler olsun, benzerlik, çalışma,
พวกเขาพูดต่อไปว่ารูปแบบของการเต้นรำและร้องเพลงก็เหมือนกับเรา
geçinme, işte pek yani yarısını kadar söyledim yani gerisi
ชีวิตความเป็น อยู่ก็คล้ายกัน
bunlar. Evet.
チムールとかね、
เราถามว่าที่นี่มีคนที่มีชื่อเป็นภาษาไทเมอร์หรือชิงกิสหรือไม่
チムールとかジンギスとかね、そういう名前の人いますか、この中に。
พวกเขาตอบว่าที่นี่ไม่มี
Şimdi eski isimlerden, büyüklerimizin isminden vardır.
แต่ชื่อแบบไทเมอร์ชิงกิ สอาติกาจะมีอยู่ในตุรกี
Fakat bu anda burada yok. Çoğunlukla kullanılan eski isimlerdir.
เป็นชื่อของพวกวีรบุรุษ
Yani doğan çocuklara vardır haliyle. Fakat
Tolga, Cengiz.
evet, eski büyüklerimizin yani atalarımızın isminde kullanılan şeyler var.
Genellikle zaten bizde öyledir yani.
Evet, haliyle eskimizi ilerletmeye zaten bakıyoruz.
ชาวประมงสองคนออกไปเต้นรำ พวกเขาบอกว่าอยากให้เราได้เห็นการเต้นรำของพวกเขา รูปแบบของการเต้นจะมีการดีดนิ้วเป็นจังหวะประกอบการเต้นซึ่งไม่ค่อยคุ้นหูพวกเราเท่าไหร่นัก รูปแบบของการเต้นเหมือนกับพวกชาว ทาจิกิสถาน เคอร์กิสถาน อุซเบกิสถาน และโคเคเชีย ในเขตของโซเวียตในเอเชียกลาง เรารู้สึกได้ถึงความเกี่ยวพันทางสายเลือดของชนเผ่าตุรกีที่อพยพมาจากเอเชียกลางจนถึงสุดแดนตะวันตกนี้ คอนยา เมืองใหญ่ที่สุดในภาคกลางของตุรกี คือเมืองหลวงของราชวงศ์เซลจุกที่ปกครองดินแดนอนาโตเลียทั้งหมดในสมัยศตวรรษที่ 13 เมื่อเรามาเยือนเมืองนี้ในต้นฤดูร้อน เราก็ได้เห็นขบวนพาเหรดเคลื่อนไปรอบเมืองเพื่อประกาศเปิดการแข่งขันกรีฑาระหว่างนักขี่ม้า คอนยาในช่วงเจริญถึงขีดสุดเป็นเมืองใหญ่มากใหญ่กว่าแบกแดดอีกครับ พระราชวังที่ใหญ่โตและน่าทึ่งสามารถมองเห็นได้แต่ไกลหลายกิโลเมตรทีเดียว อิบบัตตุทานักสำรวจที่เกิดในโมร็อกโกในศตวรรษที่ 14 ก็เคยแวะมาที่คอนยาในระหว่างการเดินทางไปยังจีน เขาได้บันทึกไว้ว่าใน3ทวีปที่ได้ผ่านไปเมืองคอนยาซึ่งสร้างโดยอเล็กซานเดอร์มหาราชในอดีตอันไกลโพ้นนั้นอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำและมีการส่งพรมชั้นยอดไปขายยังเมืองไกลด้วย คอนยาเป็นเมืองหลวงที่รุ่งเรืองอยู่กว่า 2,000 ปีบนเส้นทางสายไหม การประลองฝีมือระหว่างนักขี่ม้าจัดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งหนึ่งที่ชานเมือง เกมที่แข่งขันในครั้งนี้เรียกว่าจิริต ความบันเทิงสูงสุดของชาวเมืองคอนยาคือได้ชมการแข่งขันนี้ในช่วงฤดูร้อนและใบไม้ร่วง เมื่อกรรมการให้สัญญาณเริ่มการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันต่างก็พุ่งท่อนไม้ยาวราว1 เมตรซึ่งสมมุติว่าเป็นหอกเข้าใส่กัน ท่อนไม้นี้เรียกว่าจิฟริต เกมนี้จึงเรียกชื่อตามไม้ว่าจิฟริต หลังจากพุ่งหอกใส่คู่ต่อสู้ผู้พุ่งจะรีบชักม้าหนีอย่างรวดเร็ว คนที่พุ่งหอกใส่คู่ต่อสู้ได้ก่อนที่คู่ต่อสู้จะควบม้าตรงมาที่เขาอยู่จะได้แต้ม1แต้ม เกมนี้ผู้เข้าแข่งขันจะไม่มีเวลาหยุดพักหายใจเลยครับ มีคนบอกเราว่ามีคนเสียชีวิตปีละหลายรายในเกมนี้ มันเป็นกีฬาที่รุนแรง และทั้งหมดขึ้นอยู่กับศิลปะชั้นยอดในการบังคับม้าและทักษะในการใช้อาวุธเท่านั้น ในการแข่งขันนี้ไม่มีรางวัลหรือมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ตามกติกาก็คือทีมที่แพ้จะต้องเลี้ยงน้ำชาทีมที่ชนะ ผู้เขาถือว่าเกียรติยศเท่านั้นคือรางวัลที่มีค่าที่สุด ในศตวรรษที่ 13 ในยุคที่ราชวงศ์เซลจุกรุ่งเรืองที่สุด มีชายผู้หนึ่งจากอัฟกานิสถาน ดินแดนที่ห่างไกลในตะวันออกเดินทางมาที่คอนยา ชายผู้นั้นมีชื่อว่าจลาลูอูดินรูมิ เขาเป็นทั้งกวีและปราชญ์ของโลกอิสลามในศตวรรษที่ 13 รูมิเกิดในตระกูลนักปราชญ์ในเมืองเบลอัฟกานิสถาน เป็นเมืองศูนย์กลางด้านการศึกษาของยุคนั้น เมื่อเขาอายุราว 12 ปี ชาวอัฟกันก็ถูกขับไล่ออกจากบ้านเกิดโดยผู้บุกรุกชาวมองโกเลีย พวกเขาหนีมาที่เมืองคอนยา ด้วยความกลัวและขยาดต่อสงคราม ทำให้รูมิกลายเป็นคนที่แสวงหาความสงบ และเริ่มเขียนโคลงกลอนบรรยายการอุทิศตัวของเขาให้แก่พระผู้เป็นเจ้า หนังสือคำสวดมนต์และโคลงกลอนที่เขียนขึ้นด้วยมือของรูมิเป็นที่เคารพบูชาและเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวตุรกี จะเห็นว่าลายมือที่เขียนเป็นภาษาเปอร์เซีย ภาษาทางการของตุรกีในยุคของราชวงศ์เซลจุกไม่ใช่ภาษาตุรกีแต่เป็นภาษาเปอร์เซีย ตอนหนึ่งของคำประพันธ์ที่รูมิเขียนไว้ว่าดังนี้ ขลุ่ยต้นอ้อ เพลงของเจ้าจับใจข้านัก เจ้าคือผู้เผยความลับของจักรวาล ความสุขที่ขลุ่ยต้นอ้อให้กับข้า เปรียบเสมือนจูบจากนางที่รักของข้า ข้าล่องลอยไปกับนางผู้เป็นดวงใจด้วยท่วงทำนองเพลงของเจ้า เพลงนี้ใช้ประกอบการเต้นซึ่งมีลักษณะเป็นวงกลมราวกับไม่มีที่สิ้นสุด รูมิได้แต่งทำนองประกอบคำสวดในคัมภีร์โกรานออกมาเป็นท่วงทำนองดนตรีอันไพเราะและสมบูรณ์แบบ ชุดผ้าไหมสีขาวที่รูมิใช้สวมในพิธีทางศาสนาได้ถูกเก็บรักษาไว้ในสุสานของเขา ในสมัยเมื่อรูมิอยู่ที่เมืองคอนยา มีวินาศภัยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ใหญ่แผ่นดินไหว รวมทั้งการบุกรุกของกองทัพชาวมองโกเลีย ว่ากันว่ารูมิอุทิศตนให้แก่การสวดมนต์เพื่อจะได้รับความรักจากพระเจ้า และเขายังเต้นรำตลอดมาจนวันสุดท้ายของชีวิต นี่คือทำนองเพลงที่ประพันธ์โดยรูมิ ทุกๆวันที่ 17 ของเดือนธันวาคม วันครบรอบวันตายของเขา จะมีการเต้นรำทั่วไปในเมืองคอนยา เพื่อรำลึกถึงศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ กลุยทำจากต้นอ้อคือเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในงานนี้ ท่วงทำนองเพลงที่อ้อยอิงอ่อนหวานและนุ่มนวลบางครั้งก็รุนแรงแทรกอยู่ในทุกอนูของห้องโถงใหญ่ นักเต้นรำเต้นอยู่เกือบ2 ชั่วโมง ผู้ที่จะได้รับอนุญาตให้มาเต้นในงานนี้ได้ จะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มงวด และผ่านการฝึกฝนอย่างหนักมาแล้ว 1,001 วันเท่านั้น วันนี้มีการเต้นรำ140 แห่งทั่วตุรกี ในวาระพิ